สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้มาดู แนวทางการเดินแต้มมาตรฐานรับกองโจรเดินหลัง ซึ่งจำเป็นอย่างมากที่ต้องนำไปใช้นะครับแต้มนี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เล่นหมากฮอสออนไลน์อาจจะได้เจอบ่อยนะครับกรณีที่เขาขึ้นกองโจรสองหน้าทรงนี้ แล้วก็ขึ้นเป็นทรงสามเหลี่ยมเราก็ขึ้นไปแบบนี้ และเราก็โดน เข้ามาตัวนี้เราต่อขึ้นไปนะครับ เราก็โดนตัดตัวนี้ไป กินมาเราดักเขาขึ้นมานี่ เราถอยมานี่ เขาขึ้นเราหลบทีนี้ ทำไมต้องเดิน12ไป8คำถามนะครับอาจจะเกิดขึ้นทำไมไม่ต่อ2ไปเลย ทำไมไม่ต่อ2ตัวนี้กินตัวนี้ก็กินไปเลยแล้วก็ไปแทรกเข้าฮอต อ๋อลองนึกออกเนาะสมมติว่าเราต่อ2แล้วเขากินมานี่เรากินไปนี่ปึ๊บปึ๊บ2ตัวนี้ไม่มีแล้วนะ2ตัวนี้ไม่มี7มันก็จะต่อ2ได้นะครับถ้าเราไม่สกัดเอาหมายเลข3ออกก่อน หมายเลข7ก็จะเดินมา10มาต่อ2เราได้อันนี้คือเหตุผลว่า ทำไมต้องเดิน12ไป8ก่อนนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ผมต่อ2เห็นไหมมันจะโล่งถ้าลองเราไม่สกัดออกก่อนรับรองว่าเขาต่อ2แน่นะครับโอเค นี่ก็ไล่ ทีนี้สาเหตุ บางคนสงสัยเอ๊ะทำไมไม่เดิน11มา16เพราะถ้าเดินมา นี่ปุ๊บก็จะโดนต่อ2โอเคเนาะผมจะให้เหตุผลไปเป็นระยะระยะเนาะว่า แต่ละช็อตคู่แข่งทำไมเดินอย่างนั้นทำไมเดินอย่างนี้นะครับเผื่อคนสงสัย โอเคนะครับ เราก็ไล่บีบให้เขาเข้าฮอตได้ทางเดียวนะครับพอเข้าปุ๊บก็ปล่อยให้กินก็แพ้เราไปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ